ในวันต่อมานะครับผมและพี่ๆ ก็ยังคงอยู่ที่บ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัด NongKhai นะครับ มาที่นี้ก็เป็นเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ โดยท่านนายกศิริศักดิ์เบ้าแก้วนะครับนายกอบต.บ้านม่วงนะครับพาเราลง สัมผัสวิถีชีวิต ชาวประมงในลุ่มแม่น้ำโขงบ้านตาดเสริมนะครับอยู่ไม่ไกลกันนะครับติดกันกับบ้านม่วงนะครับ ก็จะมีพี่เอกจักรีธรรมพิทักษ์กุลนะครับ พี่เสือสังคมนะครับแล้วก็ พี่เหน่งสราวุธวันเสร็จนะครับ พี่ต่ายแล้วก็พี่โต้นะครับหลายคนด้วยกันนะครับที่เรา ลงสำรวจ location ก่อนนะครับกับการถ่ายภาพ ในยามเช้านะครับที่นี่ น้ำโขงแสงพระอาทิตย์และสายหมอกรวมกันแล้วนะครับเหมือนดั่งเนรมิตเอาอยู่ในความฝัน นะครับเพราะว่าคล้ายๆกับหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่กุ้ยหลินเมืองไทยหรือเปล่านะครับ จริงๆบรรยากาศยามเช้าตรงนี้ผมประทับใจนะครับอากาศไม่หนาวมากและก็ผู้คนเนี่ยนะครับ เราได้เห็นวิถีชีวิตของเขา และก็รวมถึงความเป็นอยู่นะครับในลุ่มแม่น้ำโขงนะครับอันนี้ก็เป็นการถ่ายภาพในแนวไลฟ์นะครับก็ มาในสไตล์ของวานอนนะครับ โดยพี่เหน่งก็ได้ create เรื่องของพ็อปและก็แบบนะครับซึ่งจริงๆเรานั้นหยิบยกความเป็นอยู่จริงๆที่มีอยู่จริงๆในวิถีชีวิตของลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ แล้วมาต่อกันที่วัดป่าภูก้อนนะครับ ซึ่งถ้าหากว่า พี่ๆหรือว่ากลุ่มนะครับมีโอกาสก็จะแวะมาที่วัดป่าภูก้อนอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากจากอำเภอสังคมนะครับ ก็จะมาไหว้พระนะครับ และก็ที่สำคัญก็แวะมาทักทายพี่โสด้วยนะครับ ที่นี่มีความสวยงามนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของยามเย็นนะครับ เพราะว่าจะเก็บแสงเย็นกันที่นี่บอกก็เลยว่าบรรยากาศแห่งธรรมะสวยงามจริงๆนะครับ ไปดูกันนะครับว่าแต่ละคนเก็บภาพอะไรกันบ้าง สำหรับวันต่อมานะครับ พวกเราก็มากันที่วัดถ้ำคีรีบรรพตนะครับบ้านภูเขาทอง ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัด NongKhai นะครับ ซึ่งบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมีภูเขามองเห็นแม่น้ำโขงอย่างชัดเจนบนทิวเขาที่สูงนะครับ และไฮไลท์ของที่นี่ครับก็คือถ้ำทองแดงนะครับ กับการ ถ่ายรูปนะครับในถ้ำทองแดงโดยจัดช็อตนี้นะครับกับ เณรและก็พ่อพราหมณ์นะครับ และที่สำคัญนั้นนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปกันเสร็จก็ร่วมกันทำบุญนะครับไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับผู้รักการถ่ายภาพทุกท่านที่เดินทางมาเยือนบ้านม่วง ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัด NongKhai นั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็พาผู้รักการถ่ายภาพผู้ร่วมทริปกับเรานะครับมาถ่ายภาพ อีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งซีนนะครับ ชาวประมงริมแม่น้ำโขงนะครับในแบบที่เราคุ้นเคยกันดีกับตู้อาร์ตนะครับ ชายใบ้ผู้ทรนงแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับ ก็มีการ
ใคร ลุงอีกคนนึง
จัดช็อตจัดซีนให้ได้สวยงามครับเพื่อจะได้ภาพออกมาได้สวยดังใจนะครับ
น้ำนะครับ ครับไปเลยครับไปนู่นเลยครับนู่นเลยครับ
และต่อจากนั้นนะครับเราก็เดินทางลงกลางแม่น้ำโขงนะครับแหมดูสิครับลงเรือกันนะครับแหม <laughs> บอกเลยนะครับมาทริปกับเราบอกแล้วอย่างที่ท่านนายกบอกนะครับว่าไม่ฟิตอย่ามานะครับแต่ที่แน่นะครับเรานั้น
นี่ครับนายแบบมาจากเมืองจีนครับ
มีจิตใจอันหนึ่งเดียวกันนะครับก็เพื่อที่จะสร้างสรรค์งานด้านศิลปะนะครับกับวิถีชีวิตของความเป็นอยู่ในวิถีของภาพแนวไลฟ์กันนะครับบรรยากาศในลุ่มน้ำโขงในช่วงเย็นเห็นความเป็นไปเป็นมาของวิถีชีวิตของคนที่นี่อยู่แบบเรียบง่ายนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงและมีอยู่จริงในลุ่มแม่น้ำโขงนั่นเองนะครับ นี่คือที่บ้านหนองนะครับตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัด NongKhai นะครับ บรรยากาศในช่วงของยามเย็นนะครับก็จะมีเด็กๆเล่นน้ำกันด้วยล่ะนะครับบอกเลยว่ามาที่นี่มีอะไรให้ถ่ายภาพเยอะแยะและมากมายจุใจกันเลยทีเดียวสำหรับผู้รักการถ่ายภาพนะครับงานนี้บอกเลยว่าลงน้ำขึ้นภูเขามุดดินมากับเรานะครับนี่คือทริปสองขุนเขานะครับหลังจากที่ผมพาคุณผู้ชมนั้นไปเที่ยวสถานที่ต่างๆและทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพกันบ้างนะครับเพราะว่าจิตใจสำคัญหลักของเราก็คือการถ่ายภาพเดินทางด้วยมิตรภาพไมตรีอันดีเยี่ยมนะครับนี่คือผู้รักการถ่ายภาพที่มาจากหลายทั่วมุมของประเทศไทยภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือนะครับก็มากันหมดนะครับเพื่อที่จะมาร่วมนะครับกับการสร้างสรรค์ผลงานในด้านของภาพถ่ายนะครับเอาละครับดูบรรยากาศสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับมาที่นี่บอกแล้วต้องลงน้ำ <laughs> ยังไงก็ขอให้ผู้ที่รักการถ่ายภาพหรือใครที่สนใจอยากจะร่วมกิจกรรมกับเราแบบนี้ก็สามารถที่จะติดตามได้ทางกลุ่มของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มวานอนหรือจะเป็นคนรักถ่ายภาพนะครับหรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวของแต่ละคนได้นะครับทาง Facebook นะครับ หลายๆคนที่บอกว่าเป็นยังไงมาที่นี่ต้องลองนะครับแล้วจะประทับใจติดใจแน่นอนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกันแล้วกันครับฝากติดตามทริปทุกทริปด้วยนะครับ และอีกหนึ่ง location ของการถ่ายภาพนะครับแต่ละครั้งที่ผมมาบ้านม่วงนะครับและที่จะขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำตกทาลี่นะครับอยู่บ้านวังมนครับอยู่ไม่ไกลจากบ้านม่วงนะครับราวๆ 3-4 กิโลได้นะครับซึ่งบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นครับน้ำตกเป็นลำธารน้ำที่ใช้เป็นน้ำประปาของหมู่บ้านสะอาดแน่นอนนะครับและที่สำคัญนั้นความเป็นธรรมชาติยังอยู่แบบเต็มร้อยนะครับ ก็นั่งแช่กันไปครับเอาจักรยานลงมาให้เด็กๆเล่นน้ำกันนะครับในการถ่ายแบบนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยซึ่งผมก็เป็นคนที่ถ่ายภาพมือใหม่นะครับแล้วหลายๆคนอาจจะคล้ายๆกับผมว่าเฮ้ยภาวะพะวงแล้วเราจะถ่ายทันไหมจะถ่ายอะไรยังไงคือจริงๆทุกวันนี้กล้องนะครับ คิดเร็วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันฉลาดขึ้นนะครับเรื่องของการใช้กล้องก็เหมือนกันนะครับเราก็ควรที่จะเรียนรู้กับเครื่องไม้เครื่องมือของเราให้ดีนะครับนี่คือเป็นการถ่ายในรูปแบบของ Continuous Shot นะครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองศึกษากันดูนะครับตู้เบาของเราก็อยากเล่นกับเขา <laughs> แหมสบายจริงครับถ่ายภาพกับเรานะครับมีอาหารเสิร์ฟระหว่างลง location ด้วยนะครับ นี่เป็นช็อตของคุณยายยกสวิงนะครับสวยงามครับผมเห็นภาพหลายๆท่านที่ได้ process ออกมาแล้วนะครับสวยงามแสง reflect อะไรต่างๆนะครับเราจัดในด้านของ รูปแบบทิศทางของแสงให้ผู้ที่รักการถ่ายภาพที่มาร่วมกิจกรรมกับเราได้ถ่ายภาพอย่างมีความสุขและได้ภาพแน่นอนนะครับช่วยๆกันนะครับจริงๆตรงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือพอสมควรนะครับเพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กับน้ำไม่ค่อยที่จะถูกกันสักเท่าไหร่นะครับนี่แหละครับช็อตนี้สวยงามจริงๆนะครับ ดูกันไปครับได้หลายคนที่บอกว่าดูแล้วอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเราผมก็ขอเชิญนะครับติดตามกิจกรรมของเราได้ผ่านทาง Facebook นะครับทางกลุ่มของวานอนนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่เสือนะครับสังคมบึงกุทศนะครับในนามของทีม staff ทริป2ขุนเขา2ทะเลหมอกนะครับของกลุ่ม wanonniwas NongKhai นะครับวันนี้ก็มาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่มาร่วมทริปก็คงจะ Happy กันทุกท่านนะครับได้ภาพกันไปเยอะแยะมากมายนะครับกับ2วัน2คืนเต็มๆนะครับที่ บ้านม่วงนะครับตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัด NongKhai นะครับเป็นอีกหนึ่งทริปที่เพื่อนๆจากหลากหลายที่นะครับทั่วประเทศมารวมตัวกันที่นี่นะครับกับบรรยากาศสนุกสนานท่ามกลางบรรยากาศทะเลหมอกของภูห้วยอีสัน กับภูผาดักนะครับแล้วก็น้ำตกท่าลี่ นะฮะบ้านตาดเสริมนะครับที่เรามีการ ไปถ่ายภาพกันในหลากหลายพื้นที่นะครับหลายฉากหลายมุมหลายเซตที่เราถ่ายมานะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกท่านคงได้ภาพกลับไป เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวทางทีมสตาฟก็จะรอดูภาพสวยๆจากเพื่อนๆสมาชิกที่มาร่วมทริปในวันนี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าในทริปใหม่เร็วๆนี้นะครับฟังข่าวได้จากกลุ่มทางวานอนนะครับจะแจ้งไปในทางเฟซทางกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับเจอกันทริปหน้าครับขอบคุณครับ
เข้าปากเสร็จแล้วจบนะครับเลิกนะครับ เอาละครับ เข้าปากครับ สวัสดีครับจบแล้วนะครับสำหรับทริป2ขุนเขา2ทะเลหมอกนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของทริปนะครับทริปของเรามีทั้งหมด2วันเต็มๆนะครับ2วัน2คืนนะครับ ก็มีถ่ายไลฟ์แล้วก็ถ่าย ทะเลหมอกนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับคงจะได้ภาพสวยๆกันกลับไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทางชมรมคนรักการถ่ายภาพ wanonniwas นะครับนำทีมโดยพี่เหน่งสราวุธหวานเสร็จนะครับแล้วก็พี่เสือสังคมนะครับแล้วก็ทีมสตาฟทุกคนนะครับที่จัดทริปดีๆในครั้งนี้นะครับที่มาเยือนทางจังหวัด NongKhai นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมทริปนะครับหวังว่า ทุกๆท่านคงนำภาพสวยๆงามๆกลับไปโปรโมทประชาสัมพันธ์ช่วยๆกันนะครับกับแหล่งท่องเที่ยวน้องใหม่นะครับทะเลหมอกสองขุนเขานะครับที่ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคมจังหวัด NongKhai นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ กล้องเป็นอะไรไหม
แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับหลังจากที่เราส่งผู้รักการถ่ายภาพกลับบ้านนะครับเราก็มีทริปไหลครับน้องบอมจากมหาสารคามนะครับขอบคุณพี่วิชาญด้วยนะครับที่พานางแบบสวยๆมาให้เราได้ถ่ายในลำธารสวยๆแบบนี้แสงดีแบบดีนะครับคนถ่ายก็อารมณ์ดีภาพก็ย่อมดีครับ
และแล้วนะครับ พี่เอกก็พาผมไหล
คือจริงๆแล้วปิดทริปตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ แต่ผมไหลมาถึงวันที่ 14 เนี่ยก็คือขึ้นมาดูภูห้วยอีสัน บังเอิญว่าวันนี้เจอดาราช่อง 7 นะครับ เราก็เลยขอถ่ายรูปกับน้องเขานะครับสองคน เดี๋ยวไปดูนะครับว่าดาราช่อง 7 คนนี้เป็นใครครับ ไปดูครับ
อันนี้ใครครับเนี่ย
อ๋อเนี่ยคือที่เอกเขาพาผมมาอะไรก็ไม่รู้ครับ มาดูพระอาทิตย์ครับ
ต่างกันไหมครับกับภูผาดักครับ ฝากถึงท่านนายกไหมครับ
อ๋อต่างกันครับเมื่อวานเนี่ยภูผาดัก เมฆมากเลยครับ
การขึ้นมาเป็นยังไงบ้างครับ
ขึ้นมาที่นี่วันนี้ก็สวย สวยมากครับน่ามาชมครับผม
น่านะ
ครับก็น้องดารานะครับที่ขอถ่ายรูปด้วยนะครับสักพักเราก็ส่งไปทาง Facebook นะครับน้องเขาอีกทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีมากครับ เหงื่อแตก แล้วจะครับก้อยซอยจุนะครับที่ข้างล่างนะครับจะตอบแทนเพื่อถ่ายแบบนะครับ
สนับสนุนโดยท่านนายกด้วยครับ
ครับ